สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ เราอยู่ช่างนกรับจ๊อบกันนะคะ นี่ รถเถ้าแก่ค่ะรถเถ้าแก่วัว เสียดำนะคะไม่ ติดโช้คใหม่นะ เปลี่ยนใหม่นะคะนี่อุ้ยหลายปีแล้วเด้อนี่ทุกคนตั้งแต่ รถคันนี้เมื่อก่อนเป็นรถ ของเสียเนกนะคะเสียเนกขายต่อนะทุกคน นี่เบิ่งสิบอก อันเนี้ย หลายปีแล้วนะคะนี่
บ่แรงหรอรถนี้ชอบเลย
โช้คนะคะนี่1 2 3 4 5 6ตัวนะคะทุกคน ติดนานตั้งแต่ แรกๆที่เสียนิก ติด รูหลายปีแล้วนะคะนี่ก็เลยมาเปลี่ยนนะคะ เจ้าของรถเขาก็เลยมาเปลี่ยนให้เรามาเปลี่ยนนะคะใส่โช้คใหม่นะคะแล้วก็ ใส่ไฟ นี่ใส่แล้วนะคะไฟตัวใหม่ สักไฟตัวเก่าอยู่ใส่ ไฟตัวเก่าอยู่นี่นะคะ หัวส้นนะคะพี่น้อง อยู่รถสาวนุ่นมาจากทำงานแล้วนะคะท่อเดี๋ยวก็ใส่ให้ใหม่นะคะ
เตนี่ไฟอยู่เตไฟเจ๊เจ๊ไฟเจ๊ อ้วนไม่ไฟเจ๊ เตนี่นี่เนี่ยนี่ ไปเลย
แต่ไม่รู้ว่ารถเป็นอะไรนะคะก็คือ เจ้าของรถไปซื้ออะไรอยู่นะคะ
ช่วยมือแบบเลย
น้ำมันซึมเหรอ รองเท้าหายข้างหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้ก็แตกนะคะซื้อใหม่แล้วค่ะสั่งแล้วแต่เป็นของไทย ไม่ใช่ของ นอกนะคะเป็นของไทยร้าน PCY นะคะทุกคน ตรงนั้นมีน้ำมัน
อยู่มือวะ ลายมีจักมัน
พ่อเจอน้ำมัน
จ้านะ
นู่นมาแล้วนะคะสาวนุ่นของเรา มาจากซื้ออะไรแล้วนะคะ แต่บรู้ว่าไปซื้อใส่ด้วยพี่น้อง ไอ้ที่ไอ้ตัวที่ว่าดึงไอ้ มันดึงมันติดน่ะวันนั้นน่ะ
ถ้าใส่เครื่องแล้วก็คือ
นะคะ ดูช่างนกต่อนะ หมดเข้าไปค่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนไฟเสร็จแล้วก็เหลือแต่ใส่ชูนะคะรับจับค่ะรับจับ เอามาเฮ็ดตอนไฟดับนะคะ <laughs> พื้นว่าเมื่อเช้าบางนั่นแหละไฟดับ ไฟดับนะคะ สาวหนุ่มมาแล้วค่ะ เนี่ยอะไรตรงนั้น น้องไปซื้อนะ ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้ว่ารถน้องเป็นอะไร
ทานี่
มาล่ะ
ฮะ
170
นุ่น เนี่ยน้ำมันไรเนี่ยตรงนี้
บูดรถเก๋งแตก
บูทมันแตกถ้าน้ำมันมัน บูทไหนเนี่ย
ก็นั่นแหละ
ฮะ แล้วทำไมบูทอะไรมีน้ำมัน
มันแตก ก็น้ำมันแห้ง
ฮะ
มันไหลตั้งหลายวันแล้ว
ไหนบูทตัวไหน
นั่นน่ะ
นี่บูทมันมีน้ำมันด้วยเหรอ ฮะ
มันไหลตั้งหลายวันแล้ว
บูททำไมไม่มีน้ำมันนี่นะ เอ๊ะเล่นหรอไม่เคยได้ยิน ไอ้บูทนี่มันแตกแล้วมีน้ำมันมันไหลบอก
มันมีน้ำมันเหรอ
ฮะ
มันมีน้ำมันอยู่ในบูธเหรอ
ได้เป็น
<laughs> หนูก็บ่จักคือกัน
ตาสีที่มุมมา มาที่ยารับคมเลย
พ่อจะใส่ท่อให้นะคะ ท่อมาเลยนะคะเหลือแต่น็อต จัดการใส่ท่อให้นะคะ แต่ไปซื้อน็อตมาแล้วนะ
ที่ยารับตู้แค่เราโทรปรับให้แต่ที่น็อตพ้น
อันเก่า เดี๋ยวเราไปดูความคืบหน้า ของรถ10 ล้อกันนะคะ อุตส่าห์ว่าจะพ่นสีนะ อันฝนกระตกนะคะ ไฟกระดับ <laughs> ก็เลยบ่ได้พ่นนะคะ มันก็เลย มา ทำอะไรแต่งฝั่งนี้ไม่ใส่อะไรแต่งแล้วครับ อันเทิงๆหันเห็นยังหันเชื่อมเต็ม
เริ่มเต็ม
เชื่อมเต็ม เชื่อมเต็มกระบะ
ทางตรงนี้อย่างสวย
ทำไม
สวยกว่ารถที่โลกอีก
ฮ่าคือว่าแนวนั้น <laughs> เยอะเยอะ
เนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ
ตรงนี้มันใหญ่แล้ว ตรงนี้มันเล็กเล็กโคตรสวย
อ๋อ เขาบอก อันนี้ก็เป็นสีนะคะที่ อุ้ย ลุงทำไมเป็นแบบนี้ ฮะ โอ้จะได้คัดเฮ็ดไหมได้นี่แนวนี้ ขัดแล้วก็พ่นใหม่นะ นี่สีค่ะ แต่ต้องเปิดแฟลชนะมันถึงจะเห็น นี่เนี่ยนะคะ มันเป็น กากเพชรเม็ดเล็กนะคะนี่เห็นไหม กำลังละมุนเลยนะคะ อันนี้ก็ ติด ส่วนนะหู สงสัยละมุนปัวแล้ว <laughs> ไอซาดวันนี้อากาศ ไม่ค่อยร้อนนะ พี่ชาติของเราไม่ใส่เสื้อแขนยาว วันไหนอากาศร้อนพี่ชาติใส่เสื้อแขนยาว
เก็บรองดอน
ขาด หัก
มันหักมัน
เจีย พื้นนะคะ แผนกเชื่อมแล้วก็น้องเชนนะคะทุกคน ไหน ไปเบิ่งสาวนนท์ซ่อมรถกันค่ะ เขาบ่ หล่นไฟบ่ ใส่ท่อ ตักท่อหยังเขาก็บ่จักดอกค่ะพี่น้อง เอาเบิ่งเอาค่ะ ไอ้หูก็เม่นมานะคะ
เดี๋ยว
เสียเอาขาเรือออก เดี๋ยวคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ช่องสาวโบสายลุย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้อง ซอยน้องดึงออกก่อน นะคะ สวัสดีค่ะ